ในความเชื่อของศาสนาพุทธแล้ว มนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่สามารถฝึกปฏิบัติจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ หรือดับทุกข์ ดับกิเลส หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถบวชเป็นพระ แต่ภพภูมิอื่นๆ แม้จะอยู่สูงกว่ามนุษย์ มีกิเลสน้อยกว่า แต่ก็ยังมีกิเลสอยู่ มีบุญมากกว่ามนุษย์ แต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆ จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ความเชื่อที่เรามักจะได้ยินว่าเทวดามาเกิด ซึ่งก็เป็นจริงที่ท่านอาจลงมาบวชเป็นพระในศาสนาพุทธ เพื่อบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ลักษณะนิสัยผู้มีบุญบารมีลงมาเกิด โอวาทธรรมหลวงปู่ไม อินทสิริ คนที่รู้จักทำทานรักษาศีลได้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเกิดมาชาติใดนี้ จะเกิดมาในตระกูลที่ดี ตระกูลที่ดีคือตระกูลที่มีศีล ตระกูลที่มีธรรม เพราะฉะนั้นให้เรามีสติสัมปชัญญะ รู้อยู่ในจิตใจของตนเอง ก็งดเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามนั่นแหละ ไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำ เราก็ระงับไม่ให้มันเกิดขึ้น บางทีมันก็จะแสดงออกมาทางใจของเรา อย่างที่ความอยากได้คือความโลภอย่างนี้ เรามองเห็นว่ามันเป็นโทษ มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของคนอื่น แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะเอามาได้ เก้า นิสัยผู้มีบุญมาก โอวาทธรรมจากหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งสิ้น ในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก อดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย สับสายวุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยได้วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ การวางตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ตื่นได้และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบานตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวัน ทุกเวลาทุกนาที คนมีบุญมากมองเห็นโลกตามความเป็นจริง หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ บางคนก็ทำความดีมาแต่ก่อนนู้นมาก มาชาตินี้ก็ตั้งตัวได้ดี ทำความดีให้เจริญได้มาก แต่บางคนก็ทำความดีมาแต่ก่อนน้อย เกิดมาชาตินี้ความสามารถในการจะทำความดีให้สูงขึ้นไปไม่มี เพราะกำลังบุญเก่ามันน้อย เหมือนบุคคลรับประทานอาหารไม่อิ่มนี่นะ รับประทานอาหารแต่น้อยอย่างนี้ กำลังมันก็น้อย ทำงานก็ไม่ได้มาก ผู้ใดรับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วอย่างนี้ การทำงานมันก็แข็งแรงดี ทำได้มาก ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ คนผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อน ได้ทำความดีมามาก บุญกุศลบารมี อันนั้นนำมาเกิดในชาตินี้ ก็เป็นผู้ชอบด้วยความดี สนใจอยากจะทำความดีให้สูงขึ้นไป เบื่อหน่ายทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้ นี่ธรรมดาคนมีบุญมาก สร้างบุญกุศลมาแต่ก่อนมาก และมาในปัจจุบันนี้ก็มาสร้างบุญกุศลเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็ทำให้เกิดความคิดนึกความรู้สึกต่อโลกอันนี้ว่า เป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนอะไร เป็นทุกข์ ทนได้ยาก ลำบากจริงๆ เพราะอาศัยอยู่ในสภาพของความไม่เที่ยง และทั้งเป็นสิ่งบังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามใจหวัง อันผู้มีบุญวาสนาบารมีแก่กล้า มันก็รู้ มันก็เห็นของจริงไปอย่างนี้แหละ รู้ความจริงของโลกนี้ ทั้งภายในและภายนอก ทั้งไกล ทั้งใกล้ ทั้งหยาบ ทั้งละเอียด ทั้งปราณีต มันก็สามารถหยั่งปัญญาลงไปในธาตุสี่ ขันธ์ห้า เห็นได้ชัดตามความเป็นจริง ท่านใดมีลักษณะนิสัยของผู้มีบุญตามที่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ข้างต้นบ้าง และข้อไหนที่ยังขาดตกบกพร่อง เราก็สามารถปฏิบัติให้เป็นผู้มีบุญในชาติปัจจุบันนี้ได้ เพื่อให้เราได้มีบุญกุศลนำทางชีวิตของเราในวันข้างหน้าต่อไป สวัสดีครับ